ศึกไทยไฟท์พระจอมเกล้าลาดกระบังร่วมเฉลิมฉลองการสถาปนาครบรอบ 56 ปี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ช่อง 3 ของเราถ่ายทอดสดจากหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ท่ามกลางสักขีพยานแฟนมวยหลายพันคน เริ่มต้นด้วยมังกรปากน้ำโพอย่างเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง สายโหดไทยไฟท์หลังชนะน็อกมา 7 ครั้งติดต่อกัน ครั้งนี้ชกแบบ super big fight 2 รุม 1เริ่มต้นด้วยนักชกจากเมียนมาอย่างเย็นเนียงอ่อง ก็ประเคนอาวุธครบเครื่องก่อนปล่อยหมัดเข้าเต็มลิ้นปี่ จนกรรมการต้องเข้ายุติการชกในยกแรกเท่านั้น แถมยังไม่หนำใจขึ้นมาเจอกับซินานอูรูทุกจากตุรกีก็ยังโหดไม่เลิก ออกมาสับศอกยังไม่ลง สุดท้ายวางแข้งซ้ายแบบจัดหนักจัดเต็ม ส่งร่างลงไปนอนให้กรรมการต้องยุติการชกในยกแรกเช่นกัน
ก็ต่อยใจเย็นๆครับ ค่อยๆดูเขาออกอะไรรอจังหวะสองบวกเอาทีเดียวก็ถ้าโดนเต็มๆก็ร่วงครับ
ต่อด้วยจอมโหดทะเลเดือดอย่างพยัคฆ์สมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มกรมสรรพสามิตวันนี้เดือดไม่ออก เจอเสียเปรียบรูปร่างชอนเคียนี่หรือชอนสอสุมาลี นักชกจากแคนาดาที่ผ่านสังเวียนมวยไทยมาแล้วมากมาย แถมได้ยอดมวยเข่าอย่างลำน้ำมูลเล็ก คอยเทรนให้แบบตัวต่อตัว พยายามบู๊แต่สู้แรงปะทะไม่ได้พ่ายแพ้คะแนนไปอย่างน่าเสียดาย ส่วนเพื่อนซีของพยัคฆ์สมุยอย่างโหดขั้นเทพอิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติ งานนี้ไม่ได้มาคนเดียว เปิดตัวพร้อมกับเทพพิทักษ์เน็ตไอดอลที่โด่งดังทางโซเชียลเรียกเสียงฮาจากแฟนมวย แถมบนเวทียังโชว์อาวุธมวยไทย เอาชนะคะแนนจอร์จเรมี่ซาโรมอนจากฝรั่งเศสไปได้แบบสวยหรู
ผมจะทำให้คนไทยทั้งประเทศฮากันครับรู้เปล่ารู้เปล่าอ่ะฮะ มันคันไม้คันมือมานานนะครับ เล่นเป็นนักแสดงครับวันนี้จะเป็นนักมวยให้ดูนะครับวันนี้
ปิดท้ายที่เทพบุตรซาตานอย่างสุดสาครสอกลิ่นมี คราวนี้แปลงร่างเป็นปิกาจูเลียนแบบเกมดังอย่างโปเกมอนโกแถมเรียกฟอร์มโหด เอาชนะน็อกเจี้ยนไคฉือ นักชกจากมาเลเซียไปได้ในยกแรก ปิดฉากไทยไฟท์ครั้งนี้ได้อย่างสวยงาม ไทยไฟท์ครั้งต่อไปลุยต่างแดนที่สหราชอาณาจักรในศึกไทยไฟท์ลอนดอน ในวันที่ 11 กันยายนนี้ ช่อง 3 ของเราจะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดให้แฟนมวยได้รับชมกันถึงบ้านเช่นเคยหมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
โกสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่มา